ผมชื่อนายอนันต์ ฉายเนตร อยู่ตำบลมหาสอน อำเภอบ้านหมี่ จังหวัดลพบุรี ทำนามา 42 ปีแล้วครับ ตอนนี้ใช้ยาคุมเลนของบีบีทาคออยู่ ก็แต่ก่อนเนี้ยเราใช้ของหลายบริษัท มันก็ไม่ได้ผล ก็ท้อใจเหมือนกัน แต่หลังจากนั้นมามีเซลล์เข้ามาแนะนำยาคุมเลนตัวเนี้ยบีบีทาคอเนี่ยนะแต่เนี้ยเราก็ไม่มั่นใจหรอก แต่เราเป็นคนชอบลอง เราก็ลองลองดู ก็บอกโอ้ลองมาสองคราวแล้ว รู้สึกว่าหญ้าก็เริ่มจะเกลี้ยงแล้วนะ 80-90% แต่คิดว่ามันก็โอเคแล้ว ที่เราได้ใช้มา แต่นี้ก็เอ้านึกว่าลองลองดูอีกสักครั้งพอเราลองมาเยอะแล้ว ก็พอลองไปแล้วก็ เออ คิดว่าได้ผลแล้ว เราถือว่าเรามาถูกทางแล้วไง ก็ใช้แล้วก็ 80-90% แล้วเราก็คิดว่าเราจะต้องใช้ตลอด จากเนี้ยเราจะใช้ตลอดไป คุ้มดี คุ้มนาน คุ้มค่า ต้องตาถ้วยทอง